เออ อันติเข้าหัว ตายสอง ตายจ้า ตายครึ่ง หลับโอ้ไม่เข้า ไม่เข้าว่ะ
อืมกลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาโซโล่กูเบื่อการ solo rank ละไม่ไหวว่ะ โซโล่ปวดหัวกดทีมดีกว่าเกมนี้ผมเข้ามาเล่นกับสตรีมเมอร์นะครับซึ่งผมรู้จักเขานะคนนี้นะครับ ว่าเกมนี้เราน่าจะเจอกับ เอ่อไอฉลามไม่งั้นก็บัตเตอร์ไฟนะครับแต่ผมคิดว่าเราน่าจะเจอกับฉลาม นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นเป็นแนวทางให้ดูว่าถ้าเราเจอตัวเนี้ยควรเล่นยังไงนะครับใหม่ Golden Termgame สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden termgame dot com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน ห้า นาทีและอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden Termgame และเพจ Golden Termgame เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับเล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆแล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆต้องแอดมินต้นอย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอเวลาสักเสี้ยววินะครับใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์หน่อยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ แค่เอื้อมนิ้วไปกดอ่ะ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
อืมมันคงไม่ยากเกินไปนะครับใครกดขอให้ร่ำขอให้รวย ไม่พูดแยะปวดฟันกดปุ๊บได้เมียปั๊บ ไม่เชื่อลองกดดูครับ เดี๋ยวหาผมโกหก รองเท้าเกาะนะครับเว็บแรกอ่ะ สำคัญนะอย่าไปยืนตีสู้กับเขานะเพราะยังไงเราสู้เขาไม่ได้
ก็ดีเหมือนกันนะ
เฮ้ย เอาไปครึ่งหลอด โอ้ยถ้าถ้าฝั่งตรงข้ามอ่ะ มันยังไม่เคลียร์ creep เราอย่าเดินเข้าไปเคลียร์นะเพราะว่ามันอาจจะรอดัก
ขอให้โชคเข้า
ฆ่าเราอยู่ก็ได้เพราะว่าส่วนใหญ่ไอคนที่ตายเพราะมันอ่ะจะจะประมาท damage เขา นะครับดูตัวมันเคลียร์ creep ไวมากนะครับ และยิ่งเขามี stack เนี่ยมันตีแบบปั๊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 บ มองไม่ทันนะครับ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ส่วนใหญ่เวลาผมเจอไอตัวเนี้ย ถ้าถ้าเรารีบปาดอกตอนที่ที่เขามี stack อ่ะ มันจะปาไม่ค่อยโดนนะถ้าเรากด auto ในการปาดอกนะครับมันจะไม่ค่อยโดน นะครับเราควรให้เขาอ่ะตีไปก่อนให้เสร็จแล้วค่อยปาดอกนะครับอันนี้คือวิธีการสู้เลย อย่าปาดอกมั่วซั่วนะครับ เกมนี้ผมเล่นเป็นรูนคีนะ คีสิบหกนะครับ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
วัดดวงอะ แต่ผมก็รู้สึกว่าเล่นรูนคีแม่งก็แรงกว่าจ่อร้อยอะเวลามันติดคีอะแต่ส่วนใหญ่แม่งจะไม่ค่อยติดไง โอ้โหโดน slow ด้วย มาเดเปิดก่อนได้ปูด เดี๋ยวผมไม่ต้อง ulti มันก็ตายแล้วนะ โหไม่ไหวว่ะต้อง ulti แล้วว่ะ เออ โอ้โห นิดเดียวว่ะสวยเพื่อน แม่งมันมี creep ด้วยไงเมื่อกี้มันมีปูเว้ยมันก็เลยมีสาม stack ประมาทไปหน่อยว่ะเอออันนี้คือคือผมประมาทเองนะครับจริงๆถ้าผม ulti ตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็น่าจะไม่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 อืมช่างมันเถอะ เมื่อกี้เราพลาดนะครับประมาทเขาไปหน่อย คนเราผิดพลาดกันได้ โดนหนักว่ะเอ้ยกดห้ามามันคนละ feel กับการโซโล่เลยนะกดห้ามันจะตึงมากนะครับแล้วก็เราก็ต้องเล่นกับเพื่อนให้ได้นะห้าคนนะครับ คือ สตรีมเมอร์คนนี้เขาเป็นเพื่อนผมไงเขาก็กดกับคนดูเหมือนกันนะครับแต่ผมจะไม่เปิดลำโพงนะเดี๋ยวเสียงมันเข้าไมค์นะครับ เปิดก่อนได้ปูด โอ้ยต้อง ulti ออกว่ะ คือถ้าเราเวลสี่แล้วอะฉลามก็ก็ก็แค่ฉลามน้อยอะครับ ใส่ได้ชิวๆอยู่แล้ว
บางครั้งการใช้เวลากับความทั่วไปก็ดี
เพราะฟอเรนถ้ามันสี่มันสู้ได้หมดไง นอกจากเลเตอร์อะที่จะโดนจับอะ มันนี่หลามน้อย หลามน้อยคอยรัก โอ้ไม่มาสองตัวไม่ไหวนะไม่ไหวนะครับตัวดูดเลือดสองตัว
หญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ดักตุ๋ย
เอาไว้ค่อยคิดก็
เฮ้ย โหจะบอกเอาบัตไม่ลงเว้ยเฮียบัตโคตรแรงมาดิ สองหนึ่งไม่ถือว่าลุม เนี่ยครับพยายามหาจังหวะชัวร์ๆในการใช้ skill นะเพราะว่าตัวมันเนี่ยเวลามี stack อย่างที่บอกเลยนะครับมันจะสับไปสับมาแบบ พุ่งไปข้างหน้าข้างหลังอะไรเงี้ยครับถ้าเราโลกอ่ะเราจะ skill ไม่โดนนะครับแล้วจะโดนมันมันตีฟรียาวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็หาจังหวะดีๆนะครับห้ามโลกเด็ดขาด เนี่ยสี่นาทีแล้วพอดีเป๊ะเราน่าจะได้ป้อมตรงนี้นะครับ เพราะเรามี Vanguard ช่วยยิง แต่ damage ผมไม่พอว่ะ damage น้อยเกินนะครับ ต้องรอ creep อีก wave หนึ่งเว้ย โหมันมันรู้เหมือนมันรู้อยากเกิดก็เปิดมาเพื่อน มาดิ โอ้ย โอ้โหแม่งถึกเกิน นี่ฟิกมาฟิกกลับไม่โกงครับ โอ้มันเอาผมสุดเลยว่ะ สามตัวไม่ไหวนะครับตอนนี้ อันนี้ก็ต้องมีความสามารถเฉพาะตัวนิดนึงนะครับเวลาเราโดนลุมแบบนี้นะ เมื่อกี้ผมกะจะเล่นสุดและแลกตัวโล่มาเลยแต่ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับ ถ้าเราแลกตัว sup กับกับเรา offlane เนี่ยถ้าผมตายป้อมก็น่าจะแตกครับ อย่างดีที่ผมตัดสินใจถอยมานะเมื่อกี้เราน่าจะ def ป้อมไว้ได้นะครับ มันอยู่ที่การตัดสินใจแล้วด้วยนะครับ cancel ไม่ติดว่ะ เวลาดอกมันอยู่ข้างบนอ่ะเวลาผมจะ cancel อ่ะมันไม่ค่อยโดนให้เว้ย ข้างบนเหมือนจะมีประเด็นนะครับ ผมไม่ไปดีกว่ารอเคลียร์อีก wave หนึ่งนะครับเพราะว่า creep มันชน ถ้าเราทิ้งเลนไปแล้วมันไม่ได้อะไรอ่ะไม่ได้ kill ไม่ได้ป้อมมันก็เหมือนทิ้งไปฟรีครับ รอเคลียร์ก่อนแล้วกัน ก่อนจะห่วงเพื่อนกูต้องห่วงตัวเองก่อนตอนเนี้ย ตัวเองยังไม่รอดเลยวะ นะครับแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยครับรอของเพราะเลยมันเป็นตัวที่ต้องรอของนิดนึงแล้วว้าไปเลยนะครับ เพื่อนไม่ <laughs> เพื่อนทิ้งเลนไปเลยว่ะไอ้เหี้ยแล้ว creep รถถังแน่ต้องเคลียร์ก่อนนะครับ โอ้โหไอ้หล่ามันเอาสุด ulti เข้าหัว ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสามเย็ดเก้ ไอ้บอกแล้วอย่าให้ step พี่มา เก็บสามคมให้แวนเอาป้อมก่อนนี้เพื่อน แวนโหล โห เมงเอ้ยแวนตี buff แดง มันไหวปะวะ คือจริงๆเราควรมามาตีเคลียร์ creep แล้วยิงป้อมก่อนนะครับเมื่อกี้ บอกเพื่อนหน่อยแล้วกันนะ โห คือมันต้องเรียงลำดับความสำคัญให้มันมันถูกต้องไว้เวลาเราเล่นเป็นทีม ควรเอาป้อมก่อนแล้วค่อยมาเวทก็ได้นะครับ buff แดงมันก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะ โอ้ มันจะสลับให้ผมเปล่าวะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคออะไรเหมือนกันนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะไม่ได้เปิดลำโพง แต่ผมเคยเล่นกับเขาบ่อยนะ ผมก็ชิวๆละ หวัดดีจ้า อะ เฮีย เลือดกูไม่เด้งเลยเหรอวะ เก็บทุกดอก เอาหิวหิวหิวไอ้หล่ามันหิวว่ะ โอ้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ไม่มีตัดเลือดด้วย ไปละจ้าอันนี้ผมแค่มาโซนให้เพื่อนนะครับเพราะเพื่อนเอา object ไง โอ้โหดุ้งเฮือกดุ้งเฮือก อาจจะต้องมีทอยว่ะ เพราะว่าถ้ายุ้ยมันโยน skill แม่นอ่ะแล้วมันโดนเราอ่ะถ้าไม่มีทอยผมว่า สองทีเราเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอ้ค่อนข้างไปโซนว่ะผมต้องไปรับก่อนนะครับ ตายหนึ่ง ยีด โยกเพื่อพี่แกมี step ในหัวใจว่ะ ก็เดินซิกแซกนะครับเมื่อกี้ เอ๊ะถือว่าคนนี้มัน step มันดีนะเพราะว่าถ้าเจอฟอร์เรนก็ต้องเดินแบบนี้ครับ ไม่งั้นถ้าถ้าเราเดินเป็นเส้นตรงอ่ะฟอร์เรนเวลากด auto ดอกอ่ะมันจะโดนไง แสดงว่าคนนี้มีประสบการณ์ในการเจอฟอร์เรนค่อนข้างสูง เขาเลยมี step ในหัวใจ เออมันต้องยิงป้อมก่อนวะเพื่อน ถ้ามันไม่ขึ้นตัดเลือดอ่ะผมก็จะขึ้นไกอาก็พอนะ มันจะได้ sustain ด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้หลามอ่ะมันเป็นตัว ถ้าถามว่าหนึ่งหนึ่งอ่ะสู้ฟอร์เรนได้ไหมผมว่าสู้ไม่ได้เว้ยถ้าฟอร์เรนไม่ว่าวเลยนะครับ ผมว่ายังไงก็สู้ฟอร์เรนไม่ได้ late game ก็สู้ฟอร์เรนไม่ได้นะครับถ้าหนึ่งหนึ่ง หลามมันเป็นตัวแบบมันเก่งต้นเกมอ่ะต้นเกมถึงกลางเกมอ่ะ late game เนี่ยมันจะเล่นยากละถ้ามันเข้าไม่ถึงตัวเลยนะ เพราะว่าฝั่งเราอ่ะมันมีซีซีเยอะไงเนี่ยตัว chain ซีซี เอ่อโอมาอะไรพวกเนี้ยครับโหแต่ว่าข้างบนโดนวะ ดีนะที่ผมเลือกปล่อยบน พระเอกมาแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โหมันไม่เคลียร์กลางก่อนวะ นี่ถ้าถ้าสมมติว่าเราเราปล่อยบนอ่ะเราก็ควรมาเล่นกับบนนะมาเล่นข้างบนนะครับเล่นกับมังกรโหแต่แวนโคตรหิว ไอ้เหี้ยมันคุ้มไหมเนี่ยน่าจะโดนปิดนะครับดูจากทรง แต่ผมว่าคนนี้แวนฝีมือมันดีอืม หิวเกินแต่ผมไม่สนใจนะครับจะดันบ้านต่อนะเพราะว่าเราต้องเล่นกับมังกรให้คุ้มนะครับ โหทีมผมแตกหมดว่ะแล้วมันไปทำอะไรตรงนั้นวะ บนสวยฮะ ผมดึงล่างให้โอ้โห ดึงก็เฮียแล้ว กลัวมึงหิวไอ้จัด ดึงไกลไปนะ <laughs> มึงไม่ได้ดึงอ่ะมึงหิว แต่ไม่เป็นไรนะครับก็เขาก็กับคนดูนะครับก็ชิวๆแหละ คนดูก็อยากจะโชว์ไงอืมแบบว่าผมเก่งครับพี่อะไรประมาณนี้ครับ พระเอกมาแล้ว แตกหนึ่ง โอ้ยลำโซโล่ไม่เข้าอืมไม่เข้าหวะ โอ้ปวดหัวเลยว่ะ ควาดแคลเฮ้ยขอ mega kill เพื่อน อย่าตีโอ้ ไม่ไม่รู้งานเลยวะ โอ้โหมันแย่งซีนผมได้ไงวะนาคอส คือมันรู้ไงว่าผมจะได้ mega kill อ่ะแม่งเลยตัดไปเลย อันนี้รู้จักกันนะครับรู้จักกันนะอืม โอ้ย เมิ่ง กำลังจะหล่ออยู่แล้ว เฮ้ย ก็ประมาณนี้แหละครับนะครับสำหรับการเล่นฟอเรนโชเลนกับฉลามนะครับ เสียดายว่ะไม่ผมต้องได้ mega kill แล้วป่ะวะ โอ้ mega kill กู แรงก็ได้ประมาณยี่สิบกว่าดาวเนี่ยครับตีนี้ว่าฝั่งเขาก็เล่นดีนะต้นเกมฝั่งเขากดหนักนะครับ น่าจะไม่เกินยี่สิบดาวอ่ะ บัส ประมาณนี้แล้วครับสำหรับการออกของนะครับฝั่งตรงข้ามมันมันไม่ขึ้นตัดเลือดไงถ้ามันมีตัดเลือดเราก็เอาทอยมันก็ได้นะแต่ว่าฝั่งเขาไม่ขึ้นตัดเลือดครับเราก็ เออเอาเป็นไกอามาไกอามันจะได้ทั้งการเวทแล้วก็ได้ sustain ด้วยนะครับจากเอ่อ skill ติดตัวของ item นะครับ ประมาณนั้นเลยก็ ผมว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับคำพูดวาจาอะไรไม่สุภาพก็กราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน